ยังคงเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่หลายๆคนให้ความสนใจแล้วก็ติดตามกันอย่างต่อเนื่องสำหรับเรื่องราวของอดีตคู่รักนะคะพี่เอ้ ชุติมากับฟร้อง ศุภกิจค่ะอดีตแฟนหนุ่มที่ก่อนหน้านี้ค่ะก็ออกมาเผชิญหน้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะในรายการโหนกระแสหลังจากที่ตัวฟร้องเองเนี่ยเขาออกมาแฉว่าพี่เอค่ะใช้ชื่อของฟร้องซื้อบ้านซื้อรถแต่ไม่ยอมจ่ายจนทำให้ตัวของเขาเนี่ยติดแบ็คลิสต์นะคะซึ่งเรื่องนี้พี่เอก็ออกมาพูดถึงกรณีที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้รู้เหตุผลค่ะว่าเพราะอะไรทำไมพี่เอถึงไม่ยอมจ่ายค่าบ้านแล้วก็ทำให้บ้านโดนยึดค่ะ โดยพี่เอ้ ชุติมานะคะก็ได้ออกมาเปิดใจค่ะว่าตัวพี่เอเองเนี่ยดูแลฟร้องมา 6 ปีกว่าแล้วทั้งหมดที่ฟร้องพูดให้พูดไปเดี๋ยวรอพี่เอแถลงทีเดียวเพราะว่าคนอย่างพี่เอเนี่ยทำอะไรมีหลักฐานให้รอแถลงทีเดียวส่วนประชาชนจะว่าพี่เออย่างไรก็อยากจะให้เบาๆหน่อยนะคะอยากจะให้ฟังความจากพี่เอด้วยไม่ใช่ฟังความข้างเดียวเพราะว่าตัวของพี่เอย้ำอีกทีค่ะว่าทำอะไรมีหลักฐานอยู่แล้วซึ่งเรื่องราวของเด็กอายุ 17-18 มีบ้านมีรถทุกคนน่าจะคิดได้นะคะว่าคงไม่ใช่เงินของตัวเองแน่ๆในเมื่อเขามีคนช่วยเหลือใหม่แล้วดังนั้นคุณจะฟ้องหรือว่าจะแฉกลับหรือว่าจะฟ้องกลับไม่เป็นไรค่ะทุกอย่างต้องมีข้อมูลมีหลักฐานทั้งนี้ค่ะหลังจากที่ทราบเรื่องราวนะคะก็อ๋อได้ทันทีค่ะว่าทำไมพี่เอถึงยอมปล่อยให้บ้านโดนแบงค์ยึดค่ะโดยพี่เอเนี่ยบอกว่าการที่ปล่อยให้บ้านโดนแบงค์ยึดก็เพราะว่าคุณแม่ของฟร้อง ศุภกิจนั่นแหละบอกให้พี่เอย้ายออกจากบ้านที่เธอเป็นคนดาวแล้วก็เป็นคนผ่อนด้วยตัวเองมาแต่ว่าบอกให้พี่เอย้ายออกไปจากบ้านภายใน30วันแล้วก็ห้ามเอาอะไรออกไปด้วยนะนอกจากเสื้อผ้าของเธอเท่านั้นก็เลยเป็นจุดชนวนค่ะตัดสินใจไม่ผ่อนต่อแล้วก็ปล่อยให้แบงค์ยึดบ้านไปนั่นเองค่ะ